เฮ้ยมาแล้วว่ะ เฮ้ยสีทอง เนี่ยรอบที่แล้วเป็นอ้าวไม่ใช่ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยทำกูหลอนไอ้สัตว์เกมแม่งหลอกกูเฮ้ยตัวแรก เลยเฮ้ยเอาละครับก็ขอสวัสดีทุกคนเลยนะครับผม มาวันนี้เราอยู่กับ Cherry Tales อีกแล้วนะครับ ก็ จริงเพิ่งลงคลิปไปนะแต่ก็ขอแบบขอแวะเลยนะ เกมนี้คือต้องแวะอ้าวเดี๋ยว ผมจำได้ว่าเราเป็น second ไอ้นี่แล้วนะ second login นะ เพิ่งลงคลิปไปนะครับ รู้สึกว่าเกมกาชานี่เริ่มเข้าข้างผมแล้วนะครับเริ่มดวงดีเริ่มดวงดี โอเคผมล็อกอินไปแล้วนะวันนี้ พอดีล็อกอินไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรนะครับเกมนี้มัน คือเกมนี้ก็เหมือน A-Los อะแต่ว่าเกมนี้จะเป็นเรียกว่าไงขั้นกว่าของ A-Los นะครับ วันนี้มาอธิบายก่อนก็คือ A-Los เนี่ยไอไลออสไลออสถ้าเรา จะให้น้ำหอมเนี่ยคือกดแล้วก็ให้เลยใช่ไหม แต่เกมนี้คือขั้นกว่าเว้ยทุกคนต้องดูตรงนี้ คือผมต้องปิดบางที่อ่ะเพราะว่ามันจะโดนนะ นี่คือเป็น contract นะเว้ยทุกคนมาเล่นทุกคนก็น่าจะรู้แหละถ้าใครเล่นนะ เนี่ยก็คือเขาจะบอกเลยว่าเราเนี่ยต้องสุ่มจิ๊กซอว์นะครับ เนี่ยแล้วเราก็จะกดดูได้มันเบอร์ให้กูนิดนึงไอ้สัตว์ เนี่ยแล้วเราก็ต้องทำ combo นะครับก็โดยการกดคลิกซ้ายคลิกขวานะครับ โอ้ยโอ้ยเชี่ยเชี่ย โอเคเอาตัวนี้แล้วกันนะเพราะว่ารูปยังโหลดไม่เยอะนะครับ น่าจะยังไม่เห็นอะไร โอเคได้อยู่ เนี่ยแล้วมันก็ คืออันเนี้ยซื้อเติมได้นะเว้ยแต่ว่าคือแบบ ไม่คุ้มว่ะนั่งรอผมว่าคุ้มมากเลย แต่ว่าคือคุณเห็นป่ะเนี่ยมันจะมีดาวบอกอยู่นะเนี่ยเราดู แม้อย่างบางอันอ่ะมันมีโอกาสออกสีฟ้าสีม่วงจะออกเลข8จริงปิดให้ได้ก็ได้นะแต่ว่าผมว่าเปิดไว้ คือมันเชี่ยมากเว้ยคือแบบ คือมันมีโอกาสออกซ้ำนะเดี๋ยวผมกดสักอันแล้วกัน เดี๋ยวให้ดู10 draw นะครับได้อันเดียวนะ10หัวใจ1 draw ดูมันจะซ้ำไหมนะเลขที่ผมว่ามีคือ4เดี๋ยวดูเอาแล้วกัน ถ้ามันเข้าซ้ำก็คือซ้ำอ่ะไม่ซ้ำโอเคอันนี้ดวงดี ไอสัตว์ทำไมกูสุ่มแบบไม่อัดมันซ้ำวะ ทำไมกูอัดแล้วมันไม่ซ้ำเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ซ้ำเฉย ไม่หรือว่าซ้ำว่านี่เดี๋ยวนะอีกรอบหนึ่งผมดูไม่ทัน ถ้ามันเข้าไปที่ซ้ำอ่ะก็คือซ้ำ เฮ้ย เดี๋ยวมึงจะดวงดีไปละเดี๋ยวนะลองอีกทีหนึ่ง ผมจะโชว์ให้ดูมันซ้ำได้แต่ทำไมมันไม่ซ้ำเลยวะ เฮ้ย เฮ้ยบ้านาบ้านา อ๋อนี่ซ้ำเห็นไหม เนี่ยชิ้นที่24ซ้ำนะครับมันก็จะให้เศษนี่มาแทนนะ นั่นแหละไอ้เหี้ยประเด็นคือถ้าคุณจะแบบดูฉากโจยกระดมอ่ะคุณต้องทำให้มันเต็มเว้ยถึงจะดูได้ แต่ว่าใครที่ ไม่อยากรอก็ในด่านก็มีให้ดูนะครับในด่านเดี๋ยวกดเข้าไปในด่านครับ ไม่มานั่งเซนเซอร์แล้ว full screen เลยแล้วกัน โอเค นี่ถ้าเรากดดูในด่านเราจะเห็นนะว่ามันไอ้นี่ได้นะ มันก็สอนแหละตอนเล่นนะ เนี่ยไอ้ที่ปิดไว้เนี่ย Petty Secret อันนี้แหละครับคือโจยกระดมเนี่ยที่เขาทำรูปแบบนี้ไว้ก็คือโจยกระดมทั้งหมดเลย ทำไมกูต้องพูดว่าโจยกระดมวะนั่นแหละ ไอชาลู challenge นี่ก็เป็นฟาร์มของอัพตัวละครนะ ถ้าเป็นเอลอสก็นึกถึงรีซอสอ่ะ แล้วก็ คือตัวละครหน้าล็อบบี้อ่ะเอลอสมันต้องกดเปลี่ยนชุดใช่ไหมแต่นี่ไม่ต้องเปลี่ยนเลย จะโดนแบนไหมเนี่ยถ้าเอาชุดออก ออกสักนิด เนี่ยก็จะเป็นแบบเนี้ย โอเคนะผมเบอร์ <laughs> โอเคก็คือนั่นแหละ กูจะพูดนั่นแหละทำไมเยอะวะ จริงวันนี้ไม่มีอะไรหรอกวันนี้จะมาแบบลองสุ่มแบบจัดเต็มนะ เพราะผมไม่เคยสุ่มเกมไหนจัดเต็มเท่านี้มาก่อนเพราะว่าผมไม่เคยดองเพชรได้เยอะขนาดนี้นะครับ เกมเนี่ยเกมนี้ใช้เพชรประมาณ 2,500 นะครับ ก็คือ เอลอสเนี่ยมันใช้ 1,800 คือผมโอเคนะเพราะว่ามันหายากเพชรยังจะใช้เยอะอีกนะครับ คือไม่ไหวนะ เอ้ยไม่เอาคนเดียวพอละ stamina เนี่ยจำเป็นนะครับเพราะว่าใช้ผ่านด่านใช้ฟาร์มของด้วยใช้ทำทุกอย่างนะครับ stamina เชียนี้ มา summon เลย นี่มีตั๋วด้วย2ใบเป็นไงโคตรตึง ไปฟาร์มมา อันนี้มีตั๋ว1ใบ มีโอกาสออกของที่เป็น ของธาตุลมอ่ะ พูดถึงของสวมใส่มันจะเป็นธาตุลมแบบลมจริงๆอ่ะเดี๋ยวซูมให้ดูเลยหนึ่งครั้ง ก็ถ้าดูคลิปที่ผมลงไปล่าสุดก็จะเห็นนะว่าสุ่มสีทองเป็นยังไงนะนี่เกลือนะครับ เมาส์มันไม่ทันมือจริงๆว่ะ <laughs> ไม่รู้สมัยเลย นี่ ประเด็นคือผมมี10ครั้ง1ใบเว้ยเดี๋ยวสุ่มอันนี้เรียกน้ำย่อยกัน ชุดเนี่ยมันก็จะมีแบบ ชุดแบบชุดตามขั้นชุด เที่ยชุดควยชุดหาอะไรก็ชุดนั่นแหละ ตามนั้นแล้วกัน มา เอา10เลยไหมคือ7เนี่ยผมรอให้มันครบ10ไง ผมคิดว่าถ้ามันครบ10อะเราจะกดเฮ้ยโอเค เราจะกดอันนี้ได้เว้ย ไอ้แค่อยู่หน้านี้ด่านกันไม่ได้อันนี้มันเปลี่ยนนะครับ โอ้เกลือ เกลือชัวร์ครับคือเปิดมารู้เลย ในตัวซ้ำนะครับโอเค achievement นะครับ เกมนี้ดีนะครับที่คือ achievement เนี่ยทำแล้วก็ได้เพชรนะแต่ผมว่าก็ปกติเพราะว่าทำก็ต้องได้เพชรดิ อันนี้สักใบดิ เกลือ คือเอาจริงๆอะ ผมเพิ่งรู้ว่าตัว monster อะ ตัว monster ที่มีดาวเยอะแม่งเก่งกว่าตัวฮีโร่ธรรมดาอีก แต่ทำไมอะผมไม่ปั้นมีปัญหาวะ ไม่ปั้นไม่ปั้น โอเคมาเดี๋ยวรอของจัดเต็ม ย่อจอแป๊บ ของจัดเต็มเดี๋ยวมาแน่แป๊บหนึ่งนะครับผม กลัวคลิปมันไม่อัพโอเค นี่เห็นไหมคือเพชรผมได้รัวๆเลย รู้สึกว่าเกมนี้แจกเพชรเยอะนะสำหรับผู้เล่นใหม่ แต่แม่งเยอะจริงเยอะแบบเยอะเชี่ยๆ <laughs> เยอะไปไหนไม่รู้ เคมา เรามาไอ้นี่เลยดีกว่าเอ๊ะ คนขออนุญาตแวะนิดนึงนะเพราะว่าผมยังไม่เข้าใจระบบเกมนี้มากนะครับ ไอ้พวกไอเทมอะไรก็ยังไอ้นี่นะ
3,000 years later.
มา summon ดีกว่า part นี้ content หลักของเราคือการ summon นะครับ ใครๆก็ชอบนะครับสุ่มเกลือ เหลืออีกใบหนึ่งกดเลยปะ คือตอนนี้ตู้เนี้ยมันอีก18วันไง คือใครไปนั่งรอว่า18วัน <laughs> กูว่ากดแม่งเลยดิ ผมจะเอาอีกตัวหนึ่งนะครับที่มัน rate up นะครับ monster นี่มันขายแล้วผมอยากขายแล้วเกิน คือตัว rate up เห็นไหมมี2ตัวธาตุลมนะครับตัวนี้ โอ้ยเฮียเฮียเฮีย แล้วก็เนี่ยเจฟานะครับอีกตัวหนึ่งเป็นนักเวท สุ่มเลยสัตว์เนี่ยมันไอ้นี่ โอ้โหครั้งแรกก็เกลือเลยเหรอ โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วใบเขียวหมดเลย โอ้โหเขียวทุกอันนี่นะ โอ้โหดวงไม่ดีเลยวะ ไงดีวะ อีกครั้งดีครับใครจะยอม อันนี้คือแบบจัดเต็มเลยนะเฮ้ย มาแล้ววะ ทุกคนจำไว้นะครับเกมนี้ดูง่ายมากดูง่ายกว่าเอรอสถ้ามันเป็นแบบเนี้ยเนี่ยมันเรืองแสงแบบสีรุ้งอ่ะคือมึงได้ตัวแรแน่นอน SSR แต่ประเด็นคืออาจจะไม่ใช่ตัวหน้าตู้ด้วยไง ผมไม่ได้ชื่อทอนะผมชื่อ DS นะครับเอ้ยดาซ่านะผมเปลี่ยนละ คลิปที่แล้วชื่อ DS ไอ้เหี้ยชื่อรู้สึกว่าชื่อ DS มันเรียกยากว่าชื่อดาซ่าแล้วกัน ตัวสุดท้ายเลยปะเหี้ยจำไม่ได้ มา อ่ะ โอ้โห2 ดาว ผมอยากได้ตัวนี้ดาซิฟ้าเอ้ยกดต่อดีครับรออะไร คือตัวซ้ำก็ดีนะมันทำให้เราผ่านด่านง่ายขึ้นแต่ว่า กูอยากได้ตัวใหม่อีแซดกูอยากได้ตัวใหม่ อันนี้เขียวหมดแถบนะ อ๋อนี่เป็นตัว SR ชัวร์ เฮ้ยโหคนนี้สวย แมนดี้ เชีย โอ้โห monster คือดาวเยอะจัดไอ้เหี้ยกูว่ามึงโหดกว่าคนแล้วมั้งเนี่ยปรากฏต่ออีก10 ครั้งนี้ครับรออะไร โอ้โห อ๋อข้ามเลยจ้าข้ามเลย โอ้โหอ๋อถ้าเกินจะเป็นแบบนี้โอเค ไอ้เหี้ยเหลือ 9,000 แล้วอ่ะกดจาก 14,000 เหลือ 9,000 KVP 4นะครับอันนี้คือเราจะเลือกได้เลยนะว่าจะเอาตัวอะไรนะครับ ผมจะได้ตัวที่มันเราไม่มีอ่ะ ผมไม่รู้ว่าตัวไหนโหดนะเพราะว่ายังไม่ได้ดูข้อมูลเกมนี้เยอะนะครับ เฮ้ยมาแล้วว่ะ เฮ้ยสีทอง เนี่ยรอบที่แล้วเป็นอ้าวไม่ใช่ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยทำกูหลอน ไอ้สัตว์เกมแม่งหลอกกูเฮ้ยตัวแรก เลยเฮ้ยสีม่วง2ตัว มาแล้วครับ มาแล้วว่ะ โอ้โห จาฟรานะครับ เฮ้ยทุกคนได้ยินเสียงภาคปะผมตั้งเสียงเบาไปปะ โอ้ยผมเสียงเกมอาจจะเบาไงผมก็เลยไอ้นี่ ตัวม่วงนะเดี๋ยวดูตัวม่วง2ตัวมันซ้ำหรือเปล่า ไม่ซ้ำนะ ซีว่าเอ้ย อ่านว่าอะไรดีวะซาวเอ้ย ซีว่าแล้วกัน อ่านว่าซาวี่ได้หรือเปล่าวะ ซัมบรา <laughs> ผมอ่านซัมบ้าก่อนเลย ซาบีน่าเชีย ข้ามไหมครับ เรียบร้อยครับ SSR อีกหนึ่งตัว เชียทุกคนพอแค่นี้แหละไอ้เหี้ยเพชรกูหมดแล้วไอ้เหี้ยผมเก็บ จากด่านอ่ะโอ้เก็บจากด่านกลับไปเนี่ย 14,000โอ้โหสุ่มไปสุ่มมาเหลือ 2,000 นะครับ โอ้โหคอนเทนต์ผมจบไวมากครับตอนนี้อัดมาได้แค่13 นาทีนะครับ เหี้ยน้อยจ้าน่ะ เพิ่มเสียงหน่อย ผมคิดว่าเสียงเกมอาจจะดังเกินเสียงพูดผมเนี่ยผมเลยลดลงนะครับ สักนิด คือถ้าเสียงเกมมาดังเกินก็ขออภัยนะครับ <laughs> ตอนนี้ผมลองตั้งค่าไมค์หลายๆอย่างแล้วก็ลองตั้งเสียงให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับ ก็ มันพลาดตรงไหนก็บอกด้วยแล้วกันนะครับ คือเพชรเกมนี้ก็ถ้าผ่านด่านหมดเนี่ยผมว่าน่าจะหายากพอๆกับ A Lost เลยนะครับหรือไม่ก็หายากกว่าด้วยซ้ำนะ แต่ว่าอีเวนต์เกมนี้แจกเพชรเยอะนะครับคือด่านละ100อ่ะ ก็คุ้มอ่ะนะอุ้ยโอ้โห อ๋อใช้ ผมใช้ไป15,000แล้วเหรอ โอ้ผมใช้ไป15,000 15,300เพชรแล้วอะ เกมนี้ คิดแต้ม VIP อะได้ง่ายอะ โอ้ผมเวล2แล้ววันเนี้ย <laughs> ไอ้เชี่ย คือถ้าเอาไปเล่น Light Off อ่ะมันต้องซื้อไงแต้ม VIP อ่ะแต่นี้ก็ ไม่ต้องซื้อวะได้แบบได้ง่ายๆแล้ว เดี๋ยวนะผมจำได้ว่าเราใช้เพชรซื้อแต้ม VIP ได้ใช่ปะ ผมชื่อดาซานนะครับ add มาได้นะ เขาจะ add มาได้นะเพราะว่าเกมนี้มีส่งของขวัญ บีริชเนี่ยเราซื้อแรงได้นะครับ top up นี่คืออะไรเพิ่มเวลเหรอ ต้องเติมไหมเนี่ยไอ้ top up top up คืออะไรผมยังไม่รู้เลย อ๋อเติม <laughs> เติมเอออ๋อซื้อเพชรก็บวก EXP เลยโอเคถ้าซื้อแพ็คอะเพิ่มไหม เพิ่ม600อุ้ยนี่คือของอัพตัวนะครับผมบอกเลยใช้เยอะจัดไอ้เคียนี่ ชุดม่วงธาตุมืดอ๋อโอเค อันนี้คืออะไรอะ normal package ซื้อได้เหรอ ซื้อแบบซื้อได้เลย อันนี้คือเปิดโดยไม่ต้องเลือกใช่ไหม VIP 3ไอ้เคีย100เพชรเหลือ VIP 1 49เพชรนะครับได้หรือเปล่า เพชรของอัพตัวแล้วก็สมุด EXP อันเนี้ย ก็ได้เหมือนกันแต่เป็นอันนี้เป็นของเลื่อนขั้นนะครับ59อ่ะซื้อสักกล่องเลย ซื้อได้เรื่อยๆใช่ปะเนี่ย ซื้อได้3ครั้งเหรอ อ๋อซื้อได้วันละครั้งน่าเลยผมว่าซื้อได้วันละครั้งนะครับ ซื้อวันละครั้งหนึ่งเจียหายไป99เพชรโอ้โห <laughs> แต่เกมที่ดีนะคือใช้เพชรในเกมซื้อแบบ item limited พวกนี้ได้ You being woman <laughs> อี โอเคครับผม เอาไงดีคอนเทนต์หมดละ เดี๋ยวเรา ไปดูด่านที่ผมติดแล้วกัน นี่ตัวใหม่ได้มาแล้วนะครับ เป็นจอมเวทนะครับแต่ว่าเป็นมือปืนนะ มือปืนเนี่ยผมมีตัวสีฟ้าอยู่แล้วอ่ะ คือมันเป็นตัวแจกฟรีไงผมอัพเป็นธาตุน้ำนะเพราะว่าผมคิดว่า บางทีด่านบางด่านเป็นธาตุน้ำไงเราก็กลัวว่า ธาตุมันไม่พอหรือเปล่า Defection ตัว monster ไม่น่ามีให้รับเนาะไอ้ Defection อะไรเนี่ย ใช่ปะ มีก็แปลกแล้วไอ้ที่ตัว monster level up เลยปะ ผมว่าได้ใช้อ่ะเพราะผมก็อยากใช้เหมือนกัน level up 10 11 อัพอีก10 13นะเวลผมตอนนี้อ๋อ14นี่หว่า เออเว้ยเฮ้ยเฮียตัวตามไม่ทันแล้วเนี่ย2 star เว้ยได้กล่องด้วยโอเคครับ ก็ได้ ชุดเหรอชุดต่อไปเนี่ยนะ โอเคดีนะไม่เปลี่ยนให้กูเลย level up level up สักอัน เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยโอ้โหโอ้โห นะ มันชอบเปลี่ยนชุดเองอ่ะ สัตว์มันชอบเปลี่ยนชุดเองเว้ยโอ้โหไอ้เหี้ย คือผมตามไม่ทันเนี่ยมันเปลี่ยนชุดหนีอ่ะ auto มันจะใส่ท่าลมให้ผมเลยปะ เอ้ยอ๋อยา ตอนนี้2 ดาวนะน่าจะเป็นตัวเดียวที่2 ดาวปะ เดี๋ยวต้องอัพเวลก่อน เฮ้ยเริ่มใช้อันใหญ่แล้วเหรอ โอ้ยเชียละเชียละ ผมว่าไปเล่นในด่านแล้วกันให้ level up ในด่านเอาเพราะว่าไอ้เหี้ยมานั่ง level up ตัวนี้คือนานแน่นอน อันนี้กดค้างได้นะครับบอกหลายๆคนไว้นะเพราะว่าเผื่อบางคนแม่งมานั่งกดยิกยิกเสียเวลานะครับ ก็ตัวเมื่อกี้เดี๋ยวอัพเวล skill เลย อัพแรงเลยดีป่ะ คือผมไม่มีไอ้นี่ดิ รู้แล้วจ้าเออไม่มี ทำ damage ตัวที่ต่ำที่สุดนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผมไม่มีอะไรละ ใครที่เข้ามารับชมจนถึงตรงนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับแล้วก็ กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าใจดีอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับผม เอาละครับสำหรับ Cherry Tales ในวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แหละครับผม สวัสดีครับ ไม่ต้องมาถามนะว่าเกมนี้เป็นเกมแนวอะไรนะครับมันเป็นเกมแนวโจ๊ะพึมโจ๊ะพึมนะครับโอเคปิดละบ๊ายบาย